ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Dying Breed ระหว่างปี 1788 และ 1868 ออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษ ดินแดนของไวแมน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแทสมาเนีย เป็นที่น่าเกรงขามที่สุด ยากที่จะอยู่รอด และมีนักโทษเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่หนีไปได้ แต่ว่าอเล็กซานเดอร์เพียร์สามารถหนีไปได้ ตัดมาที่ปัจจุบันคู่รักคู่หนึ่งกำลังนั่งเครื่องบินเดินทางมาที่เทสมาเนีย ประเทศออสเตรเลีย แมทกับนีน่ามาหาแจ็คซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแมท ทั้งคู่ก็คุยกันหยอกล้อตามประสาเพื่อนรัก หลังจากหยอกกันเสร็จ แจ็คก็คุยเรื่องส่วนแบ่งของการเดินทาง บอกว่าให้แบ่งเป็น 60 ต่อ 40 พอนีน่าได้ยินก็จะปฏิเสธ แต่เขาก็บอกว่า 50-50 แต่แบ่งจ่ายตามตลาด จากนั้นแมทกับแจ็คก็คุยกันเรื่องของพี่สาวนีน่า ก่อนที่จะพาพวกเขาไปหาที่พัก พร้อมกับไปรับรีเบคก้าแฟนของแจ็ค ขณะที่กำลังเดินทางไป รีเบคก้าก็คุยกับนีน่าเกี่ยวกับเรื่องพี่สาวของเธอ บอกว่าอยู่นี่ประมาณ 2 ปี แต่จู่ๆก็ขาดการติดต่อไป พวกเขาจะไปค้นหาและก็พิสูจน์ว่าเสือเทสมาเนียตัวนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า พร้อมกับรางวัลที่มหาศาลหากเจอมัน จากนั้นพวกเขาก็มาถึงแม่น้ำไพแมน นีน่าเนี่ยก็คิดถึงพี่สาวอยู่เสมอ พร้อมนั่งดูรูปพี่สาวที่มาเที่ยวที่นี่ แต่โชคร้ายที่ว่าเธอน่ะตายไปแล้วจากการจมน้ำ แมทกับแจ็คก็เห็นสีของแม่น้ำน่ะมันแปลกไป แต่พวกเขาก็ไม่สนอะไร ก่อนที่เรือที่พวกเขานัดมาน่ะจะมาจอดเพื่อรับพวกเขา จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ขึ้นเรือ แมทรู้สึกสงสัยสีของแม่น้ำ เขาก็เลยถามกับเจ้าของเรือ แต่ว่าเขาก็ตอบแบบกำกวมไปว่ามันน่ะเป็นสีของการฟอกหนัง พอได้คำตอบเขาก็ได้ยินเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดคำว่า Silver Simon ไปมา แมทได้ยินก็รู้สึกสงสัย แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ยังพูดเล่นกับเด็กผู้หญิงต่อไป จู่ๆเธอก็มากัดมือของแมทจนเขาเนี่ยร้องออกมา ก่อนที่เจคนขับเรือจะเรียกเขาไปหา เช้าวันต่อมาในที่สุดพวกเขาก็มาถึงฝั่ง ขณะที่นีน่าขับรถเพื่อเอาลงมาจากเรือ เธอก็นึกถึงช่วงหนึ่งที่เคยวิจัยเกี่ยวกับเสือเทสมาเนีย ได้บอกว่าตอนนี้มันหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ในที่ประชุมน่ะกลับบอกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆชวนน่าเบื่อ ตัดมาที่ปัจจุบัน ขณะที่พวกเขานั้นเดินทางกันอยู่ จู่ๆนีน่าก็เผลอชนข้างทางทำให้แจ็คในหัวเสียอย่างมาก ก่อนที่แมทจะให้เขาเนี่ยเป็นคนขับแทนเธอ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่พักที่มีชื่อว่าแอฟซาราพอมาถึงรีเบคก้าก็ขอตัวไปจะเข้าห้องน้ำ ในนั้นเธอได้พบกับกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่กำลังมองเธอ ก่อนที่เธอจะเดินผ่านพวกเขาไป แจ็คน่ะก็ทำการก่อเรื่องไปทำลายข้าวของเพื่อความสนุก แมท นีน่า และก็แจ็คเข้ามาที่ร้านที่พวกผู้ชายกลุ่มหนึ่งอยู่ เพื่อจะมานั่งดื่มกัน ตัดมาที่นีน่ากับรีเบคก้า ทั้งสองคุยกันในห้องน้ำ รีเบคก้าก็บอกกับเธอว่ายกโทษให้กับแจ็คด้วย เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ แต่นีน่าก็ไม่ได้ว่าอะไร และก็ยกโทษให้ ตัดมาที่แมทป้าคนหนึ่งเนี่ยกำลังเอากุญแจที่พักมาให้ ก่อนที่จะมีลุงคนหนึ่งเข้ามาทักทาย เขาบอกว่าเขาน่ะชื่อฮาวี เป็นไอริสรุ่นที่ 5 ทั้งคู่เนี่ยก็ทักทายกันอย่างสนิทสนม ก่อนที่เขาจะให้เกเรตไปเติมยางลมที่แบน จากนั้นแมท นีน่า ริเบคก้า และแจ็ค พวกเขาก็มานั่งดื่มเบียร์กันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่นีน่าจะถามว่าที่นี่มีข่าวลือเกี่ยวกับเสือเทสมาเนียอยู่จริงไหม เขาก็เลยตอบไปว่าไม่มีหรอก มันผ่านมาเป็นร้อยปีแล้ว แต่มันก็ยังคงดึงนักท่องเที่ยวมาที่นี่ได้อยู่ไม่ขาด ก่อนที่ลุงอีกคนน่ะจะเอาฟันปลอมมาหยอกล้อ และก็ร้องเพลงต้อนรับพวกเขา หลังจากนั้นแมทกับแจ็คก็ขอตัวมาข้างนอก ทั้งสองน่ะคุยกันว่าที่นี่มีแต่คนแปลกๆ น่าสงสัยทั้งนั้น เป็นทายาทของโจร มีอุปกรณ์ล่ามโซ่แปลกๆ ก่อนทั้งคู่นั้นจะมาเห็นรอยข่วนบางอย่างตรงรถ จู่ๆ ก็มีหมาตัวหนึ่งน่ะเห่าใส่ท่าทางดุร้าย พอเห่าเสร็จมันก็เดินหนีไปทำให้แจ็คน่ะหัวเสียอย่างมาก เขาก็เลยสบถไปทีนึง แมทก็เลยเอาผ้ามาคลุมรถเอาไว้ เพื่อไม่ให้มีรอย ตัดมาที่รีเบคก้า เธอกำลังถอดเสื้อเพื่อจะอาบน้ำในอ่าง ส่วนแมทกับนีน่าทั้งสองคนก็อยู่ในห้องเดียวกัน นีน่าก็เลยขอบคุณที่แมทน่ะช่วยเธอไว้ เขาก็เลยจะจูบเธอ แต่ว่าก็โดนตัดบท เธอพยายามจะเอาบางสิ่งบางอย่างออกมา มันคือข่าวที่มีใจความว่านักปีนเขาที่มาที่นี่ทุกคนนั้น ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แมทบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าคำสาปของพายแมน ทั้งคู่กำลังอ่านข้อมูลของอเล็กซานเดอร์เพียสนักโทษที่มีชีวิตโดยการกินเนื้อคนเป็นอาหาร นีน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าเพลงที่เด็กผู้หญิงคนนั้นร้องก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย แมทรู้สึกไม่ค่อยสนใจเรื่องของเด็กผู้หญิง และเขาก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่เธอก็ไม่ให้เขาไป ตัดมาที่รีเบคก้า แจ็คน่ะเข้ามาหาเธอ ก่อนจะโซเดโมคอมในห้องน้ำโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังมองทั้งคู่ผ่านทางประตู จู่ๆไฟก็ดับ ก่อนที่จะมีเสียงเข้ามา ทั้งคู่ก็เลยรีบใส่ชุดทันที พอมันรู้ตัว มันก็เลยวิ่งหนีจากตรงนั้นทันที แต่ว่าแจ็คน่ะก็ตามมาทัน และก็รู้ว่าเป็นเกเรตที่แอบดูพวกเขา เขาก็เลยรัวหมัดใส่จนเกเรตร้องขอชีวิต เขาสบถด่าว่าแกเรตว่าแกใช่ไหม ที่ทำรถของเขาน่ะเป็นรอย แล้วก็จัดการต่อยไม่ยั้ง โดยไม่สนใจคำพูดของมันเลย พอจัดการสั่งสอนเสร็จก็ทิ้งเกเรตไว้ตรงนั้น จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากพงหญ้าแปลกๆทำให้เกเรตนั้นสะดุ้ง จนติดกับลวดหนาม เขาก็เลยเอามันออกด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะดิ้นหลุด และก็หนีออกมาจากตรงนั้นได้ หลังจากนั้นไฟก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ นีน่าเข้ามาปลอบใจรีเบคก้า ก่อนที่แจ็คจะเข้ามาและก็บอกว่าทุกอย่างน่ะโอเคแล้วสบายใจได้ เช้าวันต่อมา พวกเขากำลังเตรียมอุปกรณ์ลงเรือเพื่อจะเดินทาง แต่ว่านีน่าเธอก็ดันลืมของบางอย่างที่สำคัญ ก็เลยจะขอตัวไปเอาที่รถ แมทก็เลยบอกว่าจะไปเป็นเพื่อนเธอด้วย แต่นีน่าน่ะก็บอกว่าไปคนเดียวได้ไม่ต้องห่วง ขณะที่เธอเอาของเสร็จเรียบร้อย ก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยกัดมือของแมทกำลังยืนดูอะไรบางอย่างอยู่ ก่อนที่จะเดินไปหาเธอ และก็เห็นป้ากำลังจัดการกับสัตว์อย่างทารุณ นีน่าทนไม่ได้ก็เลยหันหน้าหนีไป ก่อนที่เด็กคนนั้นจะหยิบอะไรบางอย่างให้เธอเล่น แต่เธอก็ไม่สนใจและก็เดินหนี แต่ว่าเด็กคนนั้นก็ตามราวีเธอไม่เลิก ก่อนที่เจ้าของเรือเนี่ยจะเรียกเธอว่าเคที่ หลังจากได้ของมาแล้ว พวกเขาก็ออกเดินทางทันทีจนมาถึงเขื่อนแห่งหนึ่ง แต่เรเบคก้าก็บอกว่าหลงทางหรือเปล่า แจ็คก็เลยบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว ขณะที่พวกเขาเถียงกันอยู่ จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่บนเขื่อน แล้วก็มองมาที่พวกเขาอย่างน่าสงสัย แจ็คก็เลยบอกว่าเป็นชาวบ้านแถวนี้ แต่นีน่าน่ะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย และก็น่าสงสัยมากๆ เพราะพวกเขาน่ะรู้ว่าเป็นทางตัน แจ็คก็ขับหันไปทางอื่นเพื่อเดินทางต่อ หลังจากที่ออกไปชายที่อยู่บนเขื่อนเนี่ยก็หายตัวไปแล้ว พวกเขาก็เลยค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆจนมาถึงฝั่ง และแจ็คก็เอาหน้าไม้มาด้วย นีน่าเห็นก็เลยไม่พอใจอย่างมาก ก็เลยบอกว่าพวกเราน่ะมาศึกษาไม่ได้ฆ่า แต่แจ็คน่ะก็บอกว่าต้องฆ่าถึงจะได้รางวัล ก่อนทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มทะเลาะกัน รีเบคก้าก็เลยมาห้ามไว้ และพวกเขาก็เดินทางกันต่อ แมท นีน่า แจ็ค และรีเบคก้าเดินทางมาในป่า และก็คุยกันอย่างเพลิดเพลิน พวกเขาเดินทางกันจนเหนื่อย และก็จะขอหยุดพักที่นี่ จนนีน่าน่ะเจอกับถ้ำแห่งหนึ่ง เธอก็เลยขอไฟฉายจากแมท พร้อมกับจะชวนรีเบคก้าน่ะไปด้วย แต่เธอก็ไม่เอา ส่วนแจ็คแฟนของเธอก็ไปกับพวกนีน่า ทิ้งให้รีเบคก้าอยู่คนเดียวตรงนั้น นีน่า แมท และก็แจ็คสำรวจในถ้ำพร้อมกับบอกว่าที่นี่เนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้เลย ทางด้านรีเบคก้าก็ทนอยู่คนเดียวไม่ไหว ก็เลยขอเข้าไปในถ้ำด้วย วันต่อมานีน่าก็ทำการสำรวจรอยจากต้นไม้ ก่อนที่เธอจะสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง เธอก็เลยแหงนหน้ามองลงไปดู แล้วก็ตกใจกับสิ่งที่เห็น ในตอนนั้นกระต่ายตัวเล็กก็โผล่มา นีน่าก็ยกกล้องมาถ่ายรูป ก่อนจะเห็นลูกธนูผ่านหน้าเธอ แล้วก็ยิงร่างกระต่ายตัวนั้นจนตาย ที่แท้เป็นฝีมือของแจ็คทำให้นีน่าเนี่ยไม่พอใจอย่างมากก็เลยต่อว่าเขา แต่ว่าแจ็คเนี่ยก็ไม่สนใจฟัง แล้วก็จัดการเอาร่างมันออกมา ทั้งคู่ก็เลยต่อปากต่อคำกัน พอเถียงกันเสร็จนีน่าก็เดินจากไป ตกกลางคืนฝนฟ้าก็ร้องสนั่น แจ็คกำลังเตรียมอาหาร โดยการเอากระต่ายที่เขายิงมาทำเป็นอาหาร จากนั้นพวกเขาก็นอนหลับพักผ่อน แต่นีน่าก็ยังคงฝันถึงพี่สาวตลอดทั้งคืน จนเธอน่ะนอนไม่หลับ ตัดไปช่วงอดีต ที่พี่สาวของนีน่ากำลังหนีจากคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งคนพวกนั้นน่ะก็คือพวกโรคจิตที่ชอบกินเนื้อคน พวกมันน่ะคือสาเหตุที่ทำให้เหล่านักเดินทางหายตัวไป แต่ว่าที่แท้จริงแล้วมันน่ะเป็นความฝันของชายขับเรือ เขาตกใจมากถึงกับไปล้างหน้าล้างตาเพื่อเรียกสติ ก่อนที่เขาจะเรียกหาเคที่ซึ่งเป็นหลานสาวของเขา ขณะที่เขาเดินไปที่ห้องของลูกสาว ก็ได้เจอกับรูปถ่ายรูปหนึ่ง ที่มีผู้หญิงสองคน ก่อนที่ป้าคนนั้นจะเข้ามาดู แล้วก็พูดว่าเราไม่อยากเสียเด็กไปอีก ให้หาเธอให้เร็วที่สุด ในคืนนั้นนีน่าน่ะนอนไม่หลับ เธอก็เลยเดินไปหาแมทที่กำลังนั่งเฝ้าพร้อมกับจับจ้องอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงพุ่มหญ้า ก่อนที่จะให้นีน่าเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แมทเชื่อว่าต้องเป็นเสือเทสมาเนียแน่ๆ ก่อนทั้งคู่จะออกไปสำรวจดูแถวนั้น แมทได้บอกให้นีน่าไปเอากล้องมาถ่ายรูปไว้ แจ็คก็เลยบอกว่าเสียงดังอะไรกัน นีน่าก็บอกว่าเจอมันแล้วอยู่แถวนอกถ้ำพอเขาได้ยินเนี่ยก็หยิบหน้าไม้มาด้วย แต่ว่าตอนที่พวกเขาน่ะออกมามันหนีไปแล้วทำให้แจ็คในหัวเสียเป็นอย่างมาก แต่นีน่าก็บอกว่าพวกเราได้รอยเท้าแล้ว ตอนนี้เพียงแค่หาตัวมันให้เจอ ก่อนที่รีเบคก้าจะตื่นขึ้น แล้วก็มาช่วยหาอีกคน นีน่าค่อยๆตามหาเสือเทสมาเนีย จู่ๆแมทน่ะก็โผล่มาจนทำให้เธอตกใจก่อนที่จะมาถามว่าเจออะไรบ้างไหมนีน่าก็เลยตอบไปว่ายังไม่เจออะไรเลยจากนั้นแมทก็บอกว่าจะไปหาอีกทางนึงส่วนรีเบคก้านั้นก็ตัดสินใจเลิกตามหาและก็จะกลับจู่ๆเคที่ก็โผล่มาต่อหน้าเธอทำให้เธอน่ะโล่งใจเพราะเป็นแค่เด็กก็เลยถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่หลงทางเหรอแต่ว่าไม่มีเสียงตอบอะไรจากเคที่เลยทันใดนั้นก็มีแสงไฟส่องมาใส่รีเบคก้าจากนั้นเธอก็ถูกไอ้โรคจิตกัดไปที่มือแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะโดนลักพาตัวไปพอนีน่าน่ะได้ยินเสียงก็เลยพยายามเดินตามหาทางด้านของรีเบคก้าก็พยายามจะขัดขืนสุดชีวิตแต่ว่าเธอน่ะก็พลาดท่าโดนมันหักคอจนตายหลังจากฆ่ารีเบคก้าเสร็จมันก็จัดการกินเนื้อเธออย่างตะกะตะกลาม จากนั้นก็สั่งให้เคที่ไปล่อเหยื่อมาให้อีกตัดมาทางนีน่าเธอพยายามจะเดินหาไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่เจอก็เลยกลับไปหาแมทและก็แจ็คแมทน่ะก็สงสัยว่าทำไมรีเบคก้ายังไม่กลับมาอีกแจ็คก็เลยบอกว่าสงสัยเธอไปฉี่มั้งก่อนจะเรียกหารีเบคก้าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบอะไรเลย แมทก็สังเกตเห็นกางเกงของนีน่าเต็มไปด้วยเลือดนีน่าน่ะก็เลยตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอะไรมาแจ็คน่ะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีก็เลยถามหารีเบคก้าแต่เธอก็บอกว่าไม่รู้เขาก็เลยตัดสินใจออกตามหาแมทก็เลยบอกให้เธอรออยู่ที่นี่เขาจะช่วยแจ็คตามหารีเบคก้าแจ็คตะโกนเรียกหารีเบคก้าไปเรื่อยๆเขาเดินตามหาแถวนั้นไปทั่วแต่ก็ไม่เจออะไรเลยตัดมาทางด้านของนีน่าที่กำลังดูรูปภาพของพี่สาวก่อนที่แมทน่ะจะกลับมาเพราะป่านี้มันมืดเกินไปมองไม่เห็นนีน่าก็เลยบอกกับแมทว่าทุกอย่างน่ะเป็นแบบนี้เพราะเธอแต่จู่ๆเคที่ก็มาอยู่ในถ้ำทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกใจอย่างมากนีน่าก็สังเกตเห็นเสื้อของเคที่เปื้อนเลือดก็เลยเดินไปถามเธอด้วยความเป็นห่วงแมทน่ะก็ถามเคที่ด้วยความสงสัยแต่เธอก็ไม่ตอบอะไรพร้อมกับร้องเพลงที่เธอร้องประจำจู่ๆพวกคนขับเรือกับลุงฮาวีเนี่ยก็โผล่มาเพื่อตามมาหาเคที่และก็จะพากลับไปนีน่าก็เลยถามพวกเขาและพวกเราล่ะรีเบคก้ากับแจ็คน่ะหายไปไหนทำไมถึงไม่ยอมกลับมาแมทด้วยความที่เป็นห่วงก็เลยเข้าไปหาเคที่แต่ว่าคนขับเรือที่เป็นพ่อก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวของเขา ก่อนที่คนขับเรือจะอาสาพาพวกเขาทั้งสองคนออกมาจากถ้ำเพื่อจะตามหาแจ็คกับรีเบคก้า วันต่อมาคนขับเรือนีน่าและก็แมทพวกเขาก็เดินตามหาทั้งสองกันต่อไปก่อนที่จะถามคนขับเรือว่าพี่สาวของเธอน่ะหายไปไหนจากนั้นก็ยื่นรูปให้เขาดูเขาก็เลยตอบนีน่าว่าเธอมาอยู่นี่สักพักเพื่อตามหาเสือตัวนั้นก่อนจะหายตัวไปและก็บอกว่าพี่สาวเธอน่ะเพี้ยนเธอรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจพวกคนขับเรือตลอดเดินทางมาที่นี่แต่แมทก็บอกว่าเขาน่ะเป็นคนเดียวที่จะช่วยเราตามหาพวกนั้นได้เธอก็เลยถอนหายใจและก็เดินตามแมทไป ทั้งฝั่งแมทและก็นีน่าพวกเขามาถึงสถานที่แปลกแห่งหนึ่งแมทก็ถามว่าจะพาไปที่ไหนคนขับเรือก็ตอบว่าจะตามหาเพื่อนเธอไม่ใช่เหรอแล้วเขาก็เดินเข้าไปข้างในก่อนทั้งสองคนเนี่ยจะจ้องหน้ากันด้วยความที่ไม่ค่อยจะไว้ใจชายคนนี้จนเจอกับทางเข้าที่มีกับดักมันจะไปโผล่ทางออกก่อนที่แมทเนี่ยจะอาสาเดินนำให้นีน่าเดินตามหลังพวกเขาค่อยๆเดินตามไปอย่างระมัดระวังจนได้เจอกับทางออกและพวกเขาก็เห็นแจ็คก็เลยรีบวิ่งตามอย่างสุดชีวิตส่วนชายขับเรือที่ด้านนอกก็ยืนครุ่นคิดสักพักหนึ่ง ก่อนที่เขาเนี่ยจะตัดสินใจวิ่งเข้าไปและก็ออกมาจากถ้ำก่อนจะเรียกชื่อใครสักคนที่มีชื่อว่าโรแวนพร้อมกับบอกว่าหยุดทำแบบนี้ก่อนทุกอย่างเนี่ยจะสายเกินแก้แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยจู่ๆเขาก็ถูกมีดจามที่หน้าจนตาย ตัดมาทางด้านนีน่ากับแมทพวกเขาเนี่ยก็วิ่งตามมาแต่ว่าก็ไม่เจอแจ็คก็เลยหยุดคุยกันว่าเดินกลับไปที่เดิมดีไหมตัดมาที่แจ็คเขากำลังเดินตามพร้อมกับถืออาวุธคู่ใจของเขาจนไปเจอกับใครบางคนที่กำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ก็เลยค่อยๆเข้าไปดู เขาเห็นรอยเลือดตามทางแล้วก็เจอกับศพใครบางคนที่เละจนดูไม่ได้เขารู้สึกสะเทือนใจอย่างมากทางด้านแมทเขาเดินทางมาเรื่อยๆจนเจอกับชิ้นส่วนคล้ายกับคนจนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับแจ็คก่อนที่เขาจะเห็นร่างของลุงฮาวีติดกับต้นไม้พร้อมกับลูกธนูแมทก็เลยโกรธมากและก็ถามว่าทำไปทำไมก่อนที่แจ็คจะโยนเสื้อโค้ทของรีเบคก้าใส่เขาแมทน่ะก็รับเสื้อมาพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ที่อยู่ตรงพื้นมันคือโทรศัพท์ของรีเบคก้านีน่าก็เดินมาแล้วก็บอกให้รีบช่วยลุงแต่แมทเขาก็ทำไม่ได้แจ็คก็เลยเข้าไปช่วย วันต่อมาพวกเขาน่ะไม่รู้เลยว่ารีเบคก้าน่ะหายไปแต่ลุงฮาวีก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างก็เลยพยุงตัวขึ้นมาแมทน่ะก็เลยตัดสินใจว่าพวกเราควรจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่ว่าแจ็คก็ยังคงคิดถึงและก็เสียใจมากที่ไม่เจอรีเบคก้าพวกเขาเดินทางกันมาเรื่อยๆจนเจอกับบ้านร้างหลังนึงลุงก็บอกว่าเป็นบ้านของคนขับเรือแมทและก็แจ็คก็ตัดสินใจไปตามหารีเบคก้าในนั้นพร้อมกับให้สัญญากับนีน่าว่าจะกลับมาพวกเขาเดินเข้าไปในบ้านก่อนเจอกับขวดโหลโครงกระดูกและก็มีชิ้นส่วนเนื้ออยู่ข้างในนั้นพร้อมกับกรรไกรขนาดใหญ่แถมในห้องนี้มันก็ส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากก่อนที่เขาทั้งสองคนจะเห็นหม้อนึงที่กำลังต้มอยู่แมทก็เลยใช้ส้อมจิ้มลงไปเพื่อจะเอามันออกมาดูแต่ก็ไม่เจออะไรมีเพียงแค่ผ้าเท่านั้นก่อนที่จะบอกว่าเดี๋ยวเสร็จทุกอย่างจะออกไปหาพวกเขาน่ะก็ยังค้นหาต่อไปก่อนที่แจ็คจะเห็นเสื้อในและก็เสื้อของผู้หญิงพร้อมกับเลือดที่หยดลงมาก็เลยแหงนหน้าดูแล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเจอกับร่างผู้หญิงที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้และร่างนั้นน่ะก็คือรีเบคก้าคนรักของแจ็คที่พวกเขาตามหามาตลอดแมทก็เลยอ้วกแตกทันทีทันใดนั้นแจ็คก็พลาดท่าโดนกับดักติดขาแล้วก็โดนที่หัวแมทก็เลยพยายามเข้าไปช่วยพร้อมกับนีน่าที่ได้ยินเสียงก็เลยเข้าไปช่วยอีกคนแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าแจ็คน่ะตายก่อนแมทและก็นีน่ารู้สึกเสียใจมากนอกจากเสียรีเบคก้าไปแล้วก็ต้องมาเสียแจ็คไปอีกคนแมทก็เลยเรียกสตินีน่าพร้อมกับบอกให้รีบไปจากที่นี่นีน่าน่ะก็บอกว่าไอ้โรคจิตยังอยู่ที่นี่เธอรู้สึกกลัวมากก่อนที่แมทจะเห็นรถสีขาวและก็จะขับไปเพื่อรับนีน่านีน่าที่รู้ว่าลุงฮาวีหายตัวไปก็กำลังเดินไปหาแต่ก็พลาดท่าโดนจับและที่แท้จริงแล้วลุงฮาวีเนี่ยก็เป็นพวกเดียวกับโรแวนที่เป็นคนฆ่าและก็กินรีเบคก้าอย่างโหดเหี้ยม ทางด้านแมทก็กำลังสตาร์ทรถแต่ยิ่งทำไปเท่าไหร่เครื่องก็ยิ่งสตาร์ทไม่ติดตัดมาที่ลุงฮาวีเขาบอกว่าได้โปรดเห็นใจพวกเขาด้วยเราทำเป็นประเพณีไปแล้วไม่สามารถเลิกได้แต่ว่าเธอน่ะก็ขัดขืนพวกมันก่อนจะถูกกัดเธอพยายามสุดชีวิตวิ่งหนีโรคจิตนั่นแมทที่มาบ้านเดิมก็หาตัวนีน่าไม่เจอก่อนที่เขาเนี่ยจะหยิบขวานเป็นอาวุธเพื่อจะป้องกันตัวและก็เข้าไปบ้านเพื่อตามหานีน่าทางฝั่งของนีน่าเธอก็วิ่งหนีฆาตกรสุดชีวิต ด้านแมทก็เจอกับทางลงไปข้างล่าง เขาก็เลยลงไปแล้วก็เรียกหานีน่า และก็เดินสำรวจเรื่อยๆ พร้อมกับจุดไฟ ตัดมาที่นีน่า เธอวิ่งหนีมาเรื่อยๆ แต่ก็พลาดท่าสะดุดกับก้อนหิน ก็เลยคลานไปอย่างไม่คิดชีวิต จนมาถึงทางรถไฟแห่งหนึ่ง ภาพก็ตัดไปที่แมท เขาเดินตามทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงทางรถไฟ และก็เห็นนีน่าก็เลยเรียกเธอ และก็พยายามจะปีนหาทางขึ้นไปหาเธอ แต่ว่าก็พลาดท่าทำขวานหลุดมือ ทางฝั่งของนีน่า เธอก็ได้เผชิญหน้ากับโรแวน มันมาพร้อมกับโซ่ล่ามนักโทษ เพื่อจะเอาตัวเธอน่ะไปกินเป็นอาหาร เธอร้องไห้เสียใจอย่างมาก เพราะคงจะไม่รอดแล้ว พร้อมกับลุงฮาวีที่ตามมา บอกนีน่าว่ายังไงเธอก็หนีไม่รอดแล้ว ก่อนที่จะพูดถึงพี่สาวของเธอว่ามีเลือดที่ดี ก็เหมือนกับนีน่าที่มีเลือดที่ดีต่อพวกเขา เธอก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากสะพานไป แมทที่เห็นน่ะก็เลยเสียใจอย่างมาก และภาพก็ตัดไปที่โรแวนที่กำลังมองลงไปที่สะพาน ก่อนที่จะโดนป้าที่อยู่ที่พักใช้ที่ขุดจามไปที่ตัว และก็บอกว่าแกไม่ควรจะเกิดมาเลย ก่อนที่ร่างของมันจะตกลงไปในสะพาน เป็นการจบชีวิตโรแวนไอ้โรคจิตมนุษย์กินคน ตัดมาที่แมทจนในที่สุดเขาก็มาถึงสะพาน และก็ตามหาตัวนีน่าจนเจอกับป้า แต่ด้วยความที่เข้าใจผิด คิดว่าป้าน่ะเป็นคนฆ่า ก็เลยต่อว่ายกใหญ่ ก่อนที่ป้าน่ะจะเอามีดขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้ ก่อนจะบอกว่าเสียใจ จากนั้นก็เอามีดปาดคอตัวเองตาย จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ตำรวจก็ได้มายังสถานที่เกิดเหตุ แมทกำลังดื่มชาก่อนที่ฮาวีเนี่ยจะเข้ามา และก็บอกว่ากลับไปใช้ชีวิตที่เมือง อย่าได้กลับมาที่นี่อีก พร้อมกับบอกว่าเสือที่ตามหาเนี่ยมันอยู่นี่มา100 กว่าปีแล้ว และมันก็ค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆ แต่แมทก็ไม่ได้สนใจ และก็เดินจากไป จากนั้นเขาก็เอาของทั้งหมดจากรีเบคก้าไปให้กับตำรวจ และแมทก็กลับมานั่งในรถ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนจะหลับ และก็เพิ่งนึกได้ว่าชาที่เขาดื่มไปโดนใครบางคนวางยาไว้ สุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็ไม่รอด และก็ถูกจับไปเป็นอาหาร พร้อมกับนีน่าที่โดนจับมาด้วย ก่อนที่เขาเนี่ยจะตาย เคที่ก็เดินมาพร้อมกับร้องเพลง จากนั้นก็ทำการขย่ำแมท ในที่สุดก็ไม่มีใครพบเห็นเขาตลอดไป แต่ว่าทันใดนั้นโทรศัพท์ที่รีเบคก้าถ่ายมาได้ ก็ได้เผยภาพอะไรสักอย่าง และภาพนั้นน่ะก็คือเสือเทสมาเนีย ไม่ว่ายังไงทุกคนน่ะก็คิดว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเสือเทสมาเนีย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต้องบอกว่าเรื่องราวของเรื่องนี้นะครับ อ้างอิงมาจากเรื่องจริงนะ ที่มีนักท่องเที่ยวหลายรายที่มาเที่ยวที่แถบป่าออสเตรเลีย และก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่ทราบสาเหตุเลย คือความโหดของเรื่องนี้นะฮะไม่ต้องพูดถึง คือโหดถึงใจคอหนังแนวสยองขวัญแน่นอน เพราะว่าการันตีจากเสียงตอบรับในหลาย ๆ ประเทศ ที่ไม่ให้หนังเรื่องนี้เข้าฉาย ด้วยเหตุผลเดียวกันแต่ก็คือ มันโหดเกินไป รับไม่ได้ ส่วนในประเทศเราเนี่ยก็โดนสั่งแบนห้ามฉายโรงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถหาดูได้แล้วนะครับ หรือใครอยากจะไปดูที่เว็บไซต์ของอ้วนน้อยซอยหนึ่งก็ได้นะครับ มีหนังโหดหนังสยองขวัญให้ดูกันตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงเลย แม่ขอ present นิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ และสุดท้ายนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไป 50%ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb นะครับได้ไป 5.3 คะแนน